สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มจะมาอวดพริกนะคะ อันนี้ก็คือพริกช่อค่ะที่บุ๋มได้ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็ลูกดกมากค่ะ ดูดอก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไกลๆนะคะว่า กอใหญ่มากเลยค่ะ ที่กอใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็คือบุ๋มได้โน้มกิ่งเขาลงนะคะ ก็คือทดลองอะค่ะ ก็อันนี้ก็คือเอาไม้ออกแล้ว บุ๋มก็จะมีไม้แล้วก็เสียบดันต้นเขาไว้อย่างนี้นะคะ ให้ต้นเขาเอียง แล้วทีนี้ไอ้ต้นกิ่งก้านสาขาที่อยู่ข้างในเขาก็จะเมื่อได้แสงแดดเขาก็จะเจริญเติบโตดีนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกอนี้นะคะ อันนี้คือบุ๋มไม่ได้ใช้ไม้ดันนะคะ กอนี้ กอนี้ก็คือจะใช้เชือกมัดค่ะ นี่ค่ะ เชือก จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เชือกมัดกิ่งเขาไว้พอหลวมๆ แล้วทีนี้บุ๋มก็เอาไม้ นี่แต่ไม้อันนี้หักไปแล้ว เอาไม้นี้นะคะ ก็เสียบเขาลงไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วกิ่งที่อยู่ข้างในนี้เขาก็ กิ่งที่อยู่ตรงโคนข้างในเขาก็จะแตกยอด แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตนะคะ แล้วเขาก็จะสูงขึ้นขึ้นค่ะ แล้วก็กิ่งที่บุ๋มโน้มลงเขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็คือต้นหนึ่งค่ะ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นพริกช่อเหมือนกันนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ เพราะว่าบุ๋มเอาลงดินเลย คือต้นนี้บุ๋มเอาลงดินเลยนะคะ ต้นนี้สอง สองต้นนี้คือบุ๋มจะปลูกใส่กระสอบไว้ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้บุ๋มจะเอาเขา เดี๋ยววันเสาร์หรืออาทิตย์นี้บุ๋มจะเอาเขาออกจากกระสอบนะคะ เพราะว่าเหมือนดูลักษณะจากกออื่นแล้วทีนี้เขารากเขาจะหาอาหารได้เยอะกว่านะคะ ส่วนอันนี้เขาก็จะมีอาหารเฉพาะอยู่ในกระสอบอะไรอย่างนี้นะคะ คิดว่าประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เดี๋ยวจะลองทำฮอร์โมน ลองทำปุ๋ย ไข่กับนมแล้วก็เอาลองมาราดดูก่อนว่าใบเขาจะเขียวขึ้นไหม ถ้าใบเขาเขียวขึ้นบุ๋มก็จะแค่เพิ่มดินลงไปในกระสอบนะคะ ก็จะไม่ ก็จะไม่เอาเขาออกจากกระสอบค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวนี่บุ๋มจะได้เก็บเข้าบ้านได้สะดวก นี่ค่ะ นี่ก็คืออีกกอหนึ่งนะคะ ที่บุ๋มได้โยงต้นเขา นี่ค่ะ ก็คืออันนี้นี่ทำได้อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ก็คือถ้าปล่อย ถ้าเอาเชือกออก ต้นเขาก็จะไม่เด้งไปมาก ก็ ก็จะทำเข้าไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะให้กิ่ง กิ่งก้านสาขาตรงโคนเขา เมื่อตรงโคนเขาได้รับแสงนะคะ ดูสิคะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาเพิ่ม อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะแตกยอดขึ้นมาเพิ่ม ส่วนอันนี้ อันนี้บุ๋มไม่ได้โน้มกิ่งเขานะคะ เพราะว่าต้นเขาเตี้ยมาก ก็ ต้นเขาเตี้ยก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะคะ ต้นเขาเตี้ยแล้วก็ลูกดกมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ลูกดกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพริก พริกเม็ดอ้วนๆนะคะ เขาเรียกว่าเม็ดพริกกะเหรี่ยงหรือประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผมก็ได้ทำการโน้มกิ่งเขาเหมือนกันนะคะ ถ้าเห็นเชือก นี่ค่ะคือเชือก แล้วผมก็ได้โยงเข้ามาตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตง่ายๆ นี่นะคะ ตรงโคนเขา ตรงโคนเขาก็จะแตกยอดใหม่ค่ะ คือตรงโคนเขาก็จะเริ่มแตกยอดนะคะ ดูสิคะ นี่คือผลการทดลองค่ะ พอดีเห็น เห็นเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆคนไทยในต่างแดนนะคะ ที่เขาชอบปลูก นี่ค่ะ เขาทำกัน ผมก็เลยลองทดลองดูนะคะ ก็เห็นผลเกินคาดค่ะ นี่ค่ะ ดูพริก พริกกำลังดกมากเลยค่ะ ดูค่ะ อันนี้บุ๋มก็ได้โน้มกิ่งเขาลงเหมือนกันนะคะ จะใช้เป็นเหล็กเกี่ยว นี่ค่ะเหล็ก เหล็กเกี่ยวเขาลงมาอย่างเงี้ย ไอ้กิ่งนี้บุ๋มก็เกี่ยวเขาได้สองอาทิตย์ พอปล่อยเหล็กเขาก็จะไม่เด้งขึ้นนะคะ แต่ไอ้ตรงกิ่งที่อยู่ตรงกลางเขาก็จะเป็นกอใหญ่ขึ้นนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโต ดูสิคะ กอหนึ่งเขาก็ นี่กอหนึ่งนี่มันมีสองต้น ก็จะอยู่ลักษณะอยู่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลยนะคะ อันนั้นคือกอหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือที่ผมได้ทดลองปลูกไว้นะคะ ก็จะมีดอกร่วงมั่ง ดูสิคะ อันนี้ก็กำลังออกลูกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นโหระพา เพราะว่าผมได้เอามะเขือใส่กระถางเดียวกันกับโหระพาไว้ โอ้ มีลูกแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ นี่ค่ะ ใกล้จะได้เก็บกินแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดอกดกมากค่ะ ก็คือผมได้ทำการตัดใบออกนะคะทุกคน ตัดใบใหญ่ๆ เพื่อที่จะให้เขาติดดอกออกผลดีนะคะ นี่ค่ะ พริกก็เหมือนกัน บุ๋มก็ได้เก็บทำการเด็ดใบใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยออกไปนะคะ จะดูอย่างลักษณะตรงนั้นก็นั่นคือคือใบแห้งๆที่บุ๋มได้เก็บออก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ได้ปลูกพริกไว้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้ผมก็ได้ปลูกพริกไว้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสวนครัวน้อยๆ สวนครัวรกๆนะคะ นี่ค่ะพริก ก็คือยังไม่ได้โน้มกิ่งนะคะ เพราะว่ายังจะอยากจะขุดผักแป้น อันนั้นก็คือผักแป้นนะคะ เขาขึ้นจากเมล็ดเขาขึ้นเองค่ะ เพราะว่าผมปลูกไว้ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็ปล่อยเขาโตปล่อยเขามีเมล็ดไป เขาก็ร่วงลงมา พอเขาร่วงแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเมล็ดออกก่อน แล้วก็จะทำการพรวนดินนะคะ แล้วก็จะทำการโน้มกิ่ง โน้มกิ่งพริก ลองดูตรงนี้ค่ะ จะดูว่าเขาจะโอเคไหม อันนี้ก็เลยทดลองเอาไม้เสียบให้ต้นเขาเอียงๆหน่อยอะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ดกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็พริกช่อเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ ก็คือปลูกพริกช่อพริกกะเหรี่ยงก็ปลูกปนกันไปอะค่ะ นี่ค่ะ นู้นก็พริกกะเหรี่ยงเหมือนกัน ผมก็ได้ทำการเด็ดใบ เด็ดใบใหญ่ๆเขาออกนะคะ ให้เขาเหลือแต่ใบเล็กๆ ดูสิคะว่าเขาแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกช่อนะคะ ดกมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกกะเหรี่ยงเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ผมได้ทำการ ตัดใบใหญ่ๆเขาออกเขาก็จะแตกกิ่งอย่างนี้ค่ะ อืม อันนี้ก็พริกช่อเหมือนกันค่ะ ดูสิคะ อันนี้ต้นเดียว ต้นเดียวแบบ กอเบ้อเริ่มเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็วัชพืชกินได้ค่ะ เขาเรียกว่าผักคะน้าน้ำหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เอามา บุ๋มก็จะใช้เป็นยานางนะคะ นี่ค่ะ อัปเดตพริกให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามรับชม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ